เริ่มแล้วเริ่มแล้วมัดเอวแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว น่ากลัวมาก บอยโชว์ว่ะ ก่อนแวะไปพัทยานะคะ เราก็มาแวะเติมพลังกันก่อนด้วยล้อเล่น ไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนจับ เรามาแวะกินกาแฟกันที่ร้านกาแฟแถวหนองมนนะคะ ชื่อว่าซาน วันนี้ก็คือมาในลุคที่คิดไว้แล้วว่าเข้ากับ location ที่นี่ แล้วพอเสร็จจากที่เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนชุด สมาชิกของเราทริปนี้นะคะ เดิมๆเชฟเฟิร์น พี่เฟิร์นอีกหนึ่ง บางทีก็งงเหมือนกันว่าเฟนไม่มีเพื่อนเป็นของตัวเองเลยหรือไง มีคนพยายามถ่ายให้เท้าตัวเองเล็กอยู่ เล็กยัง เกือบ อ่ะเอาละเอาละอุปกรณ์เสริมพร้อม
ไปเลย
เริ่มเริ่ม ไปโกโก้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปกินซีฟู้ดที่พัทยา ถึงแล้วอะหมุดเขียนว่าถึงแล้ว นี่นี่ไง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 หมึก ถึงแล้วทุกคนร้านชื่อหมึกหอมเกยตื้นพัทยา อันนี้เมนูที่ร้านนะคะ ก็จะมีแบบพวกซาชิมิปลาไทยเนาะแล้วก็จะมีที่เขาดังก็จะเป็นพวกหมึก เออหอยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีจ้า สมาชิกอีกสอง สั่งไปแล้วจ้า แรงมาก แดดออกมาหลายวันพอวันที่เรามาทะเลฝนตก
ไม่จ้ะตอนนี้แดดก็ออกแต่ฝนตก
แต่แดดออกนะด้วยฝนตกแล้วนกกระจอกจะมายัง
ออกจากรัง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปเลือกหมึกนะคะ คือร้านนี้เขาดังเรื่องหมึก อ่ะพี่พลอยเลือกเลย อันนี้คือเขาให้เราเลือกหมึกเอง ได้มาแล้วน้อง น้องไม่พ่นหมึกเนาะ อย่าพ่นนะมาแล้วอูนินะจ๊ะ แล้วก็กุ้งดอง ทุกคนนี้คือหอยจอบกรึบแล้วแบบหวานเนาะ
มันหอยเชลล์เลยเนาะ
เออคล้ายๆหอยเชลล์อันนี้เป็นอูนิไทย กลัวแอบกลัวอืม
ไม่กินมั้ย
ไม่มีกลิ่น แต่มันจะแบบ
เอิญ สนใจ
ไม่มีความเมลเหมือนของญี่ปุ่นอะได้ไม่เออไม่ได้มันมาก แต่ว่ามันก็ตามราคาป้านี้ถ้วยหนึ่งร้อยกว่าบาท มากินซีฟู้ดจ้า แล้วสิ่งที่พี่พิชสั่งก็คือชีสบอลงงโอ้ยอุ้ยใหญ่มากคุณพี่ ใหญ่มาก ดู
ใหญ่กว่ามืออ่ะ
ไอโฟน สิบห้า สรุปร้านนี้ก็คืออร่อยนะ มื้อนี้ที่เราสั่งไปแบบเยอะมากก็คือเกือบเกือบสามพัน สองพันเก้า เมนูที่อยากแนะนำก็คือหอยมะระกับหอยจอบ แล้วก็หมึกหอมก็อร่อย ให้เขาไป burn ไฟหน่อยอ่ะ มันจะแบบเลิศสำหรับคนที่ไม่กินดิบเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินเข้าโรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวทำคอนเทนต์ แต่ว่าท้องฟ้าดูครึ้มๆ เป็นกำลังใจให้ด้วย ผิดหวังมาก แดดไม่มีเลย จับได้นะ แอบแคะขี้มูก
กระโปรงเลอะอ่ะ
แอบแคะขี้มูกแล้ว แล้วดีดอ่ะ แล้วดีดตรงเนี้ย
กระโปรงเลอะฝุ่น
แคะขี้มูกแล้วดีดลงพื้นอ่ะ ฝนตกหนักมาก แต่น่าจะหยุดปะแบบเนี้ย ข้างหน้ายังมีแบบแสงสว่างอยู่ลำไรนะ อันนี้นะคะเรามาพักกันที่อาร์เบอร์นะคะ คือเป็นโรงแรมที่เซนเคยมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยดีแล้วก็ราคาโอเคก็เลยรอบนี้ก็มานอนที่นี่อีก อันนี้ก็คือห้องที่เราจองมานะคะทุกคน นี่กว้างขวาง แล้วก็มีอ่าง ที่นี่มันจะเป็นกึ่งกึ่ง hotel แล้วก็เป็นกึ่งกึ่ง resident นะคะทุกคน ก็คือมันจะมีแบบมุมครัวตรงนี้ด้วย สามารถทำอาหารได้ แล้วแต่สะดวก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีอ่างไว้ให้เราทำคอนเทนต์ใดๆได้ เสื้อผ้าแน่นๆ จุกๆ เหมือนเดิม เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ดูสมาชิกแต่ละคน <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรสปาต้องเข้า ไปไปพี่พี่อ๋อเปลี่ยนชุดเขามาธีมพาสเทลกัน
เอ้าเขาไม่พาเทลตรงไหน
เออ ไปเลือกเอาเลย
ไม่แล้วพี่พลอยอ่ะ
นี่ไงพี่พลอยพาสเทลแล้ว เริ่มเริ่มทริปแบบสาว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 
สาวสาวสะเด้อสาวสาว
โอ้ ช่วยด้วย อ่า แวะทำคอนเทนต์กันซะหน่อยนะคะ ที่ห้องอาหาร อันนี้คือเขาจะมีแบบเป็น gift set แบบนี้ให้ด้วย อ่ะ eat eat เร็วๆเข้าก่อนที่แสงจะหมดนะจ๊ะ
เปิดทำไม
เป็นไงรสชาติ
จะรู้โบเรมอน ใช่ว่าเหมือนของใช้เหมือนเหมือนสบู่ เออเหมือนกินของใช้เหมือน เป็ดโป อร่อย แต่อร่อยไง
เดี๋ยวนะ
ด้วย
ไป
เคยกินเป็ดโปแล้วเหรอ แต่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ไปต่อจ้า เดี๋ยวเรากำลังจะไปตามล่าหา sunset จะมี sunset ไหมเอ่ยก่อน ฝนก็คือเพิ่งหยุดตกแบบหมาดๆเลย โอ้โห ลุ้นมาก ลุ้นมากกว่าจะจอดได้ เอายังไงดีคุณแม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถอยไปเก่งไปว่ะ พกล่มมาเองจากบ้าน ไม่ต้องเช่า เชิด เริ่มเลย เริ่มเริ่มคอนเทนต์ อากาศชิลมาก คือฝนมันเพิ่งหยุดตกอะทุกคน มันก็จะไม่ร้อนแต่ว่าแสงก็จะมืดมืดหน่อย อุ้ยน่ารักอะ ร่วมมือร่วมใจคนละไม้คนละมืออะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรากลับมากินกันที่โรงแรม คือบรรยากาศดีมากดูข้างหลัง อุ้ยสวยมาก พรุ่งนี้เช้าจะต้องตื่นมาทำคอนเทนต์เพราะว่าวันนี้ฝนตกอดถ่ายเซ็งมาก อ่า ทุกคนดูตื่นตาตื่นใจหิวมากหลังจากไปทำคอนเทนต์กันมา โอ้ หน้าอีสุดๆ อืม
นี่อร่อยมากทูน่าพาท่า
เออ ทูน่าทาท่าอร่อยมาก
น่าจะเอามะเขือเทศไป อะไรแช่ใน balsamic แล้วมันก็เลยสดชื่น
จริงจังมากเลยอะรีวิวแบบจริงจังอะ ทุกคนดูอันนี้ที่เราสั่งคือทั้งหมด แล้วโต๊ะมีอยู่เท่านี้ พี่เขาถามว่าต่อโต๊ะไหมคะ ห้าคนสิบเอ็ดอย่าง งงมากอะ
อุ้ยร้อน
เออร้อนร้อนร้อน
เออร้อนร้อนอากาศร้อนมากอากาศร้อนมาก อุ้ยแล้วก็อยู่ดีก็ปลายตามองไปเห็นกระป๋องนี้อุ้ย
สักหน่อยดีกว่า กินนารี
กูจะแบบโชว์แต่ว่า
เปิดเลยเปิดเลยเออ อันนี้เปรี้ยวหรืออะไรอ่ะ
เฟิร์นตามึง เร็วๆทุกคนอย่าทำแบบนี้ต้องกล้าแสดงออกเดี๋ยวเนี่ยลูกค้าเห็น ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าเข้าเลย
เร็วๆ
คุณเข้าใจไหมว่าจมูกกูมันมันไม่ได้องศามั้นไม่ได้
ได ยกหลอก
นี่ไงดาราจมูกโด่งๆแล้วทำยังไง
ๆเออแต่นี่ไม่เป็นนอ
อันนี้ อันนี้คุณคุณควรจะทำไหม
เยี่ยมากเป็นแล้ว
คุณควรจะทำไหม
ใครซ่าสุดอะพี่พลอยแก้ด้วยนะ แก้เลยเพราะเมื่อกี้ออกจมูกเต็มๆเลย
กินแล้วซ่าด้วยต้องกินแล้วซ่าด้วยเหรอ
แบบสายสวย
ฮะอันนี้ตกใจปะ ตกใจไหมหรืออะไร
เร็ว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 
อะไรอยากได้แบบไหน
ชูกำลัง ชูกำลังชูกำลัง
กำลัง
โหอันนี้ไม่มีแรงเลยเว้ยเออ มึงเหมือนม้าดีดอะ ลูกค้าไม่ซื้อหรอ มึงลูกค้าลูกค้าดูมอนิเตอร์อยู่แล้วลูกค้ากลัวมากตอนนี้เขานึกว่ามึงชัก
เครียดมากเลย
ช่วยด้วยทุกคนเสียสติไปแล้วช่วยด้วย อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนทายว่าคือโฆษณาอะไร
กูไม่ซื้อ ข้าวเจือนตอนคืน กูไม่ซื้อเพราะว่าน้ำยาบ้วนปากประเภทใดคืน
ช่วยด้วยตอนนี้ทุกคนเสียสติกันไปหมดแล้ว
แล้วก็ไปกินในงานแล้วก็ไปกินในการ
เดี๋ยวเราจะไป walking กันต่อนะคะ ปล่อยให้คนนี้เขาพ่ายแพ้ไป อ่อนแอก็แพ้ไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแบบว่า unseen พัทยา unseen ปะวะ dark side เออ เราคืออเวนเจอร์ที่เหลือ อยู่ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป walking street
เริ่มเองเนี่ยสี
เพิ่งเริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้วมัดเอวแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว หนทางก็อีกไม่ได้ยาวไกลมาก แค่สุดไฟนู่นเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้นะคะ ไปถึงตรงหาดเพื่อที่จะโบกสองแถว แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เขาไปส่งที่ walking เพราะถ้าเกิดว่าเรียกตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขารับไหมเราก็ไม่อยากกด Grab ไงประหยัด อ่ะลองโบกลองโบก ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะรับเราไหมอุ้ยเขารับอยู่ อะไรนะ ไม่ไปจ้า
อ้าวแรงมาก
แรงอะ่ะ พูดไม่ทันขาดคำบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะรับไหมแล้วก็เขาไม่รับจริง ๆ มามามาคันที่สองคันที่สอง walking ไปไหมจ้า ยังไงเอ่ย คนละยี่สิบโอเค ไปไปไป
เอาเลย
หลังจากเดินมาแบบเหน็ดเหนื่อย
แต่ตอนนี้ไม่มีใครมี มีพอ
โอเคโอเค
คนละยี่สิบบาทก็แปดสิบบาทเนาะ
สวัสดีค่ะป๋า
เออจับไป อย่าเรียกป๋าเรียกว่าเจ๊
เจ๊
ผิดนะคะ เรียกใครเอ่ย ไม่รู้จัก
ตอนนี้เราก็นั่งชมวิวนะคะ กินลมชมวิว รับชมบรรยากาศหาดพัทยาไปพร้อม ๆ กันนะคะทุกคน สี่ทุ่มครึ่งทุกอย่างยังแบบคึกคืนคึกคัก วันนี้วันพุธวันธรรมดาคนยังเยอะเลย รถติดไม่ไหวสรุปเราเลือกที่จะลงแล้วเดี๋ยวเดินไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ อันนี้ก็คือค่าสองแถวคนละ ยี่สิบ บาท
พอเราลงปุ๊บ
โอ้พอลงปุ๊บรถขยับเลยงงอ่ะ
เอาไอ้นี่ปะเนี่ย
ตรงนี้น่ากลัวมาก
หรือว่าเราควรไปเดินฝั่งนู้น
พี่เราควรไปเดินฝั่งนู้นเพราะตอนนี้เขาคิดว่าเราขายพี่
อุ้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนว่าแบบ
พี่เราน่ากลัวมากอ่ะ
สามล้านสามล้าน เหมือนจะมาชูดเลย
สามล้านเลยเหรอ ช่วยด้วยพี่คือมันอยู่ในบรรยากาศที่มันแอบน่ากลัวแล้วอยู่ๆก็มีคนตะโกนขึ้นมาหนูก็เลยนึกว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นหนูก็เลยกรี๊ดก่อนแล้วทุกคนก็คือตกใจ
ดู กีตาม
ใช่ก็เลยกลายเป็นแบบจุดจุดจับจ้องว่าแบบ เอ๊ะ เซลล์ขายบายซื้อหรือเปล่า
มองจะเฟิร์นแล้ว
เออ คนจีนเหรอ
จีนของเขาเมื่อกี้
อีคนจีนจะชูจะเฟิร์นเหรอเออ
เอ
หรือว่าขายมาไปสามล้านเราแบ่งกันคนละล้าน
อ เออเอาป่ะ ออกก็ได้นะ
น่ากลัว หน้ามึงก็น่ากลัว ถึงแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มพี่พลอย คนเยอะมากทุกคน โห no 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 อะไรนะ คืออะไรอ่ะ น่ากลัวมาก บอยโชว์ว่ะ บอยโชว์ เอาไง เอาไง ผู้ชายก็มีนะ ใหญ่ เรียกคิดว่าไก่งวงอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกไก่ตัวขาว เฮ้ยพลอยโอ้โนได้เหรอ มีทุกอย่าง มีอะไรบ้างพี่ มาใครก็มาถ่าย พี่ๆเขากำลังเจรจานะคะ จะดูปิงปองโชว์
แน
เขาว่าไงบ้าง
่ สองร้อยห้าสิบ
แล้วอะไรอีก
มีประมาณสิบโชว์ ดูวนไปเลยให้ตา
เดี๋ยวเราน่าจะเข้าไปดูปิงปองโชว์ ซึ่งมันน่าจะถ่ายให้ดูไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบรรยายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เนาะ
Two thousand years later.
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา
กินหนึ่งชิ้น
ตีสองกว่าเราเพิ่งถึงโรงแรม จะมา recap สิ่งที่เจอวันนี้ก็คือเปิดประสบการณ์ช็อกของแท้ ตอนนี้หนูหนูเริ่มไม่ถูกว่าหนูจะเล่า
น้องเป็นกำลังช็อก
<laughs> ไม่คือข้างนอกอะตอนที่เราเดินไปอะตรงเส้นถนนอะคนคือเยอะมากเราก็แบบตอนนั้นอะแอบรู้สึกว่ามันน่ากลัว
อืม
คือเฟรนอะกลัว เพราะว่าคนแบบ
อืม
คนดูน่ากลัว
คนดูน่ากลัว
ใช่แต่ว่า คนที่เขามาเชิญชวนแบบดีๆก็มี หรือว่าแบบคนที่เขามาแบบน่ากลัวก็เยอะ
เพราะคนที่เขาเข้ามาชวนเราดีๆก็คือคุณลุง
คุณลุงเออ
คุณลุง
เราเลยตัดสินใจว่าโอเคแบบไปดูเขาก็บอกว่ามันเป็นโชว์เฉยๆ
อืม
เออ
แล้วเขาก็พูดกับเราดีด้วยไงแบบว่าเออลองดูไหม
พูดกับเราดีเออใช่ใช่ก็เลยเข้าไปดูก็คือคนละสองร้อยห้าสิบ ตอนแรกที่เข้าไปมันก็จะเป็นแบบตอนแรกกลัว เพราะว่าเพราะว่ามันบรรยากาศมันบิวมาตั้งแต่เราลงจากสองแถวแล้ว
ใช่
แล้วทีเนี้ยพอเราเข้าไปอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนแบบเวทีป่ะเวทีตรงกลาง
ใช่ตรงกลางเลย แล้วก็นั่งจ้องกันเหมือนแบบ มาทัศนศึกษา
ใช่เหมือนไปทัศนศึกษา บรรยากาศก็คือมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีเพลงมีแสงมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโชว์ซึ่งโชว์เนี่ยก็คือบอกตรงๆลูกเฟนดูเฟนรู้สึกว่าพอออกมาเฟนอยากได้โบท็อกซ์เฟนดูอ่ะเฟนนั่งอย่างเงี้ย
อืม
เฟนเครียดแบบเฟนเครียดอ่ะ
ส่วนเรานั่งเนี่ย
คือหลายๆคนอาจจะเคยดูรีวิวมาแล้วมั้งก็จะมีแบบว่าปิงปองโชว์ก็คือเขาเขาจะใช้ตรงนั้นในการแบบปล่อย
อืม ลูกปิงปอง
ปิงปอง แล้วก็
ให้ลงแก้ว
เออให้ลงแก้วแล้วไม่ได้ปล่อยแค่ลูกเดียวด้วย
สองลูก
สองลูกแล้วก็มีแบบ ดึงดอกไม้ออกมาจากตรงนั้น
สาวสาว
เออสาวสาวสาวออกมา ยกให้โชว์ไหน
มีดโกน
มีโกน
อันดับหนึ่งนะ
ประมาณ อันดับหนึ่ง
มีโกนมีโกนอันดับหนึ่ง
เสี่ยวสุดๆอุ้ยพูดบอกว่า
โอ้ย คือคือมันแบบมัน Amazing คือมัน Amazing เพราะว่า เราไม่คิดว่ามันจะสามารถออกมาจากตรงนั้นแล้วมัน
ใช่
มันไม่ได้ออกมาแค่หนึ่งเส้นมันออกมาเป็นแบบ
ยาว
ยาวเลย
เป็นหลายๆอันแล้วเขาเขาเอาเอาแบบมาตัดหลอดให้ดูด้วยว่ามันมันคมอ่ะ
คม
เออ ซึ่งพอแบบโชว์อันนี้ก็เด็ดอยู่ที่ใช้ตรงนั้นในการ ปาเป้าอ่ะ คือเขาก็จะแจกลูกเออลูกดอกเขาก็จะแจกลูกโป่งเราเว้ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าอะไรดีนะเฟรมไม่ได้รับมา
เออใช่ลูกดอก เดี๋ยวให้พลอยรับมา
ใช่ แล้วเขาก็จะแบบเอาเอาลูกดอกเราก็ใช้ตรงนั้นอะในการเล็งก็แบบยิงปังก็คือปุ้งปุ้งปุ้งก็เฮฮากันไปโชว์ช่วงหลังๆอะจะสนุกเพราะว่าจะมีแบบว่าพี่สาวประเภทสองเนาะเขาก็จะแบบมาเต้นนี่พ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 ลอยเป็นไงเจอเจอเข้าไปเป็นยังไง
สนุก ทิฟฟานี่โชว์
เจนมเต่ง
โดนเอาหน้ากระแทก
ไม่ถ้าใครใครใครอยากได้รับความเขาเรียกอะไรใครอยากได้รับความรู้สึกแบบว่าเต็มเต็มอ่ะก็แกล้งใส่แว่นแล้วก็ดูเนิร์ด
นะ
เออเขาจะแกะใช่ปะ
ๆใช่เพราะว่าอีกคนนึงอ่ะเขาก็
เออเหมือนเขาเหมือนเขา
ไม่
เป็นแบบ
เล็ง
เออเออเออเขาก็จะแกล้งแบบว่าเขาก็จะแบบถอดแว่นแล้วก็แบบหน้าอกอ่อกมาแบบมาใส่หน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
nerd nerd อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช โอ้โห ก็คือแบบ อื
แล้วทำหน้าไง
เต็ม
ม
ทำหน้าไง
อืม แล้วคือเราเราเราจ่ายยังไงเราทิปไหมทิป
ทิปเลย
ทิปจ้า
ทิปฉ่ำทิปฉ่ำ
ทิปจ้า
ร้านแรกเรายังไม่รู้เราก็ให้ทิปแบบคนละร้อยเนาะ
อืม
ฉ่ำมาก
ฉ่ำร้านแรก
แรกให้
ได้จำไหมพี่พลอยว่าเท่าไหร่
สามร้อยสี่ร้อยอ่ะ
ประมาณสามร้อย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 
สามสี่ร้อยสามสี่ร้อยนี่คือทิปที่เราแบบให้ไปเสร็จปุ๊บ เราดูนี้เสร็จเราก็บอกเอออยากไปดูแบบ
สวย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 
คุณลุงเขาบอกว่ามีสวยๆสวยๆแล้วถามเขาว่าสวยจริงไหมเขาบอก
จะแค่นั้น
อืม
สวยมากถ้าไม่สวยเนี่ย
ทำตา
ทำตาใหม่
ทำตาเลยทำตาใหม่เลย
ทำตาใหม่เลย
ทำตาใหม่เลยเราก็เลยเข้าไปแล้วก็โอเคสวยจริง
เออสวยจริงก็คือเราไม่ต้องทำตาใหม่
สวยจริงแบบ ใช่แต่ต้องทำหน้า
เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าหน้าเราสวยสู้เขาไม่ได้เลยสักนิดเดียว
แล้วก็ทำหุ่นคือเขาแบบ
ค่ะเขินเซลลูไลท์ไม่มี
ใช่
พลอยมา
เนียนฉ่ำแล้วเขาก็เป็นแบบว่า รูดเขาเรียกว่าอะไร pole dance เนาะ
เออ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วเรามองเงี้ย
แข็งแกร่ง
เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงแบบข้างบนแบบ
โอ้โห มองอะ โอ้โห
สวย
เออสวยสวย
เออ
คือแบบพี่แบบเป็นเป็นพี่สาวรัสเซีย
สวย
เออ
เออส่วนใหญ่
แล้วก็หน้า
เป็นแบบ
เป็นพี่สาวรัสเซีย
สวยหน้าคมจมูกโด่งขาเรียว
ขาเรียวมากหุ่นดีมาก
หมอบอ้าปากค้างอะ
คือคือสวยจริงๆแบบสวยเลยยอมรับในความสวยแต่ว่าร้านเนี้ยเราโดนกันไปหนัก
จริง
ฉ่ำนะ
อยู่
หนักอยู่
จ่ายฉ่ำนะจ่ายฉ่ำนะเพราะว่าแบบ
ทริปแรกสองรอบ
เออ ตอนแรก
คือพอเขาโชว์เสร็จอะเขาก็จะเดินมาเนาะเออ
เดินมาก็แบบก็ต้องให้อ่ะเออก็สวยก็แบบเออ
แบบฮัลโหล
ก็สักหน่อย
สักหน่อย
พี่พลอยก็คือตา
ก็สวยก็แข็งแกร่ง
ตาเป็นอย่างนี้เลย
แล้วตามึงอะเป็นไร
หอยแครงนำ
ไม่ค่อยทำตาอย่างงี้ทำตาอย่างงี้
อ่ะ
ตาหวานใส
ไปเลยจ้า
่
ไปเลยจ้าเจ๊
แต่คือทุกคนในนั้นเขาก็ให้แบบเหมือน
ไปเลยจ้า
พอเขาโชว์เสร็จเขาก็จะเดินมาแล้วก็จะแบบให้เราอะเอาแบงค์แบบ
ทีละสิบ
เหน็บเหน็บเหน็บใดๆแล้วก็แบบให้ยี่สิบยี่สิบเพราะว่าเขาเดินมาทุก
ยี่สิบเล็กๆเออ
ทุกคน
คน ถ้าเกิดเราสตาร์ทที่ร้อยเนี่ย
ก็เราก็จะ
โอ้โ
เราก็จะหมด
หมดตัว
ห
แบบเร็วมากเพราะว่า
จริง
ทุกคนในร้านคือแบบ
สวยทุกคนอ่ะ
ทิป ทิปยี่สิบยี่สิบ
ใช่
ใช่
ยี่สิบอืม
คือตอนแรกอะยังไม่มั่นใจว่าจะต้องให้เท่าไหร่ แล้วทีนี้ลุงที่เป็นคนแนะนำนั่นแหละเขาก็บอกเดินมากระซิบบอกว่าคนละยี่สิบก็พออะไรอย่างงี้
อืมเออใช่
แต่ถ้าคนไหนพิเศษก็อาสี่สิบอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
สี่สิบเบิร์นเบิร์นสักพัก
แล้วมีคนหนึ่งพี่พลอยให้หนึ่ง
แต่มีคนหนึ่งได้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ร้อย
เขาน่ารักคือเขาน่ารัก Wednesday Wednesday หน้าเขาเหมือนแบบสไตล์แบบ
อะไรนะ Wednesday Wednesday เออสไตล์ Wednesday
Wednesday เออสวยแล้วก็แบบ
สวยน่ารักขี้เล่น
คือเขาใช่คือเขา nice คือมันเข้าไปมันไม่ได้เป็นแบบน่ากลัวเนาะ
ใช
มันจะเป็นแบบว่าเหมือน่ เราก็ไปดูโชว์โชว์หนึ่งแล้วเขาก็แบบ เขาก็ nice อะเขาก็ยิ้มแย้ม
ใช
ใช
แบบเอ่อ แล้วก็มันก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่
่
เปิดประสบการณ์สุด
ดีนะ
เออให้รู้เอาให้รู้เอา
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเอา
ให้รู้
ครั้งหนึ่งแต่ถ้าอยากซ้ำก็แล้ว
ให้รู้เอาให้รู้
แล้วก็แล้วก็แลกแบงค์ยี่สิบมาเยอะ
แต่
ใช่เลยไปยี่สิบมาเยอะๆเนาะ
แลกที่ร้านก็ได้
ๆแลกที่ร้านก็ได้ถ้าใครไม่มีแต่ว่าเติมเงินสดเออ
ใช่ แต่ก็ต้องพกเงินสดอ่ะใช่ก็ต้องมีเงินสดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้สำหรับ
การเข้าไป
Walking Street เออ
เอ
Walking
แล้วก็มัน
อ
Street
ก็จะมีแบบพวกพงผับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
เออ
ก็น่าเข้าอยู่
โอ้ยรอบหน้าละกัน
ก็น่าเข้า
วันนี้ต้อง
หลายๆร้าน
เช็ดหน้าแล้วก็ไปนอนแล้ว พรุ่งนี้จะเฟิร์นมีไปทำงาน เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Good night Morning จ้าหลับสบายกันดีไหมเอ่ย
อันนี้ไปไหนนะจ๊ะ
อะไรนะคะ อ๋อใช่ค่ะชุดมาทาน breakfast แบบเบาๆ ชุดมาทาน breakfast แบบเบาๆนะคะ ที่ออกแล้วเดี๋ยวเราจะเรื่องเมื่อคืน
ใบมีดโกน
ใช่ช็อกมาก อันนี้ไปไหนเนี่ย เก็บของเตรียมกลับไปทำงานแล้วเหรอ
งาน
อุ้ย
อ่ะเมื่อวานที่มาขึ้นงาน
ว้าว หาเจอลู่ทางหาเงินแล้ว <laughs> บาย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 ทุกคนบายบาย ตอนนี้เรา check out แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งซึ่งเปิดใหม่แล้วก็แบบน่ารักมาก นี่ก็เลยแต่งตัวแบบสีฟ้าตามธีมกันยกยกรถ ซานโตรินีสุดๆ ถึงแล้วนะคะ ทุกคนร้านชื่อว่า Sea of Love น่ารักมากดู มันอยู่ต่างประเทศเลย คืออันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบคาเฟ่ มีร้านอาหาร แล้วก็เหมือนข้างหลังตรงเนี้ยจะเป็นโรงแรมด้วย ตอนแรกคิดว่าแบบโอ๊ยต้องร้อนแน่เลย แต่ว่าดีที่เขามีห้องแอร์ น่ารักมาก ไม่ไหว เสียใจแต่เฟิร์นไม่ได้มาด้วยกัน ชีกลับไปทำงานแล้ว บรรยากาศซันโต แต่ว่าอาหารก็คือกะเพราหนึ่ง
แกงส้มส้ม
แกงส้ม สับปะรดปั่นได้อยู่ แล้วนี้อะไรเนี่ย หงไทย ท้องอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทำคอนเทนต์แล้วนะคะ ตอนนี้ บ่ายสองบ่ายสามแดดกำลังร้อนจึ้งเลย แต่ว่าเพื่อคอนเทนต์ก็คือต้องสู้ ทุกคนในที่นี้คือนักสู้หมด ทุกคนจะให้พูดอีกหนึ่งรอบว่าที่นี่น่ารักมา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 ก
มาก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 
แล้วก็ร้อนมาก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 
มาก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  ดูจากหน้า
หน้าหยาหมดแล้ว ก็คือรองพื้นที่แบบติดทนอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้ใช่ปะ
ใช่
กลุ่มเราก็คือพร้อมรับยกแก๊งอุ๊ยยกแก๊งว่ากล้าพูดแล้วว่า
โยแกงเลย
เหมารวมแล้วเป็นแก๊งตัวเองว่ะหลังจากไปรับบทนักสู้มา โคตรร้อนเลย
หน้าน้องเจมเป็นเม็ดเลยอ่ะ
ใช่ คนที่อยู่ข้างล่างคือสู้หมดเพราะว่าแดดเมืองไทยคือร้อนมาก จริงๆคลิปเนี้ยสปอนเซอร์ควรจะมีเป็นแบบครีมกันแดดใช่
ครีมกันแดดครีมกันแดด แป้งเย็นได้
แป้งเย็นก็ได้
ตางู
ตางูได้ รับหมดเลยตอนเนี้ย สำหรับคลิป vlog พัทยาคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอือดกันทุกคน